ดีครับ วันนี้จะมาฝึกหัดสวดโอ้เอ้วิหารรายกาพย์ฉบัง 16 นะครับ โดยกาพย์ฉบัง 16 นั้นจะมีรูปแบบเป็นด้านหน้ามี 6 ตัวต่อมามี 4 แล้วก็ต่อมาเป็น 6 รวมกันได้ 16 พอดี โดยการแบ่งวรรคนั้นจะเป็น 2 2 2 ในทุกๆวรรค เรามาเริ่มกันเลยที่การท่องทำนองเสนาะกันก่อน ขึ้นกงจงจำสำคัญ ทั้งคนปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง ไกลกลางยางยุงสูงระหง ตะลิงปิงปิงประยง ขันทรงส่งกลิ่นฟินฟาง ต่อไปก็จะเป็นการท่องแบบโอ้เอ้วิหารราย ซึ่งการท่องนั้นจะเป็นดังนี้ ขึ้นคงจงจำ เออฮะเออเอิงเอยสำคัญ ทั้งคนเอิงเอยปนกัน รำพันเออมิ่งไม้เอิงเออเออเอยในเอิงเออเออเออเอยในดงเอิงเอย มาลองดูกันนะครับ และทำตามเลยก็คือ ขึ้นกงจงจำ เออฮะเออเอิงเอยสำคัญ ทั้งคนปนกัน ทั้งกันมิ่งไม้เอิงเออเออเอยในดงเอิงเอยไก่กังยางยูงเออเออเอิงเอยสูงระหงตะลิงปิงเอิงเอยปิงประยงคันทรงส่งกินเอิงเออเออเอยปินฟางเอิงเอยมะม่วงพวงพองเออเออเอิงเอยช่องนางหล่นเกิดเอิงเอยเอินทางกินพรางเดินพรางเอิงเออเอยในวางเนินเอิงเอยเห็นกวางอย่างเยืองเออเอยชำเลืองเดินมันเหมือนนางเชิญพระแสงสำอางเอิงเออเอยข้างเคียงเอิงเอยซึ่งการจบของการนั้นก็คือเอิงเอยนั่นเองครับ ซึ่งการท่องโอเอวิหารรายนั้นคงจะไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นกับยานสุรางคนาง 24 มาติดตามกันได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ